สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆเคยเป็นไหมคะ ทำอะไรก็ติดขัด โดยเฉพาะเรื่องการเงิน เป็นหนี้เป็นสิน ใช้หนี้เท่าไหร่ก็ไม่หมด ก็พอกพูนขึ้นมาอีกนะคะ แอดมีวิธีมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ให้ลองทำดูโดยการขอขมากรรมพ่อแม่ แต่สำหรับแอดพ่อแม่เสียไปแล้วนะคะ แอดก็เลย เป็นตัวแทนพ่อแม่ในการขอขมากรรมให้กับน้องสาวนะคะ ส่วนการขอขมากรรมในครั้งนี้นะคะ แอดก็ไปจุดธูปหนึ่งดอกนะคะ หน้ารูปพ่อกับแม่แล้วก็บอกกล่าวนะคะ แอดก็บอกว่าวันนี้น้องสาวจะทำการขอขมากรรมพ่อกับแม่ โดยให้หนูซึ่งเป็นพี่สาวเป็นตัวแทนพ่อกับแม่ในการขอขมากรรม ขอให้พ่อแม่จงรับรู้และให้อภัยแก่น้องสาว และหนูขอให้พ่อกับแม่ ไปร่วมในการทำพิธีพิธีขอขมากรรม พ่อกับแม่ในครั้งนี้ด้วยเถิด แอดก็ปักธูปนะคะ แอดรู้สึกว่าแอดขนลุกเหมือนพ่อกับแม่รับรู้นะคะ การทำก็ให้เราทำด้วยใจนะคะ ถึงเราจะไม่มีดอกไม้ธูปเทียนก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ให้เราหาน้ำใส่กระมังนะคะ มาวางไว้ข้างหน้า คนที่เราจะขอขมากรรมนะคะ ที่เป็นตัวแทนพ่อกับแม่ ก็ให้กล่าวคำขอขมากรรมนะคะ ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะคะ พูดออกมาจากใจ ก็ให้พูดว่าวันนี้ลูกชื่ออะไรนะคะ มาขอขมากรรมพ่อกับแม่และพี่สาว โดยให้พี่สาวเป็นตัวแทนในการขอขมากรรมในครั้งนี้ สิ่งไหนที่ลูกเคยทำผิดพลาดไป โดยวาจาใจก็ดี จะตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี นึกได้หรือนึกไม่ได้ก็ดี ลูกขอขมากรรม ขออโหสิกรรม ณ ครั้งนี้ด้วยเถิด ขอให้พ่อกับแม่จงยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ลูกด้วย ขอให้ลูกทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง หมดหนี้หมดสิน ปัญหาต่างๆ หรืออุปสรรคต่างๆที่ลูกได้เผชิญอยู่ ขอให้หมดสิ้นไป ขอให้ลูกมีแต่ความเจริญ ความก้าวหน้า ลูกสำนึกผิดแล้ว ขอให้พ่อแม่จงรับรู้และให้อภัยแก่ลูกด้วยนะคะ พอเสร็จแล้วก็ให้นำเท้านะคะ ไปล้างให้คนที่ขอขมากรรมนะคะ ล้าง พอล้างเสร็จก็ให้นำเท้าไปแตะตรงศีรษะนะคะ แล้วเราก็จะกล่าวอโหสิกรรม เป็นตัวแทนพ่อกับแม่อโหสิกรรมให้นะคะ ว่า รับรู้แล้ว พ่อแม่อโหสิกรรมให้แล้ว ขอให้ต่อจากนี้ไปให้มีชีวิตใหม่ที่เจริญรุ่งเรือง ให้ร่ำรวย หมดหนี้หมดสิน ให้ทำมาหากินเจริญ ร่ำรวยนะคะ จากนั้นก็ให้นำน้ำที่ล้างเท้าไปอาบนะคะ เพื่อชำระสิ่งไม่ดีนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ ก็ลองนำวิธีนี้ไปทำตามดูได้นะคะ เผื่อชีวิตเราจะดีขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ